รอบเข้าบ้านพี่การินเพื่อมาจิกน้องจินตลาไปปู้ยี่ปู้ยำนะครับผม
โอ้ จะขี่จริงๆเหรอทีอ้ามก่อนอ้ามอ้ามน้องแฟนพี่น่ารักปะ แฟนพี่น่ารักปะตะเปียน้องเนี่ยครับเอาเสียไปก่อนเพื่อนขอก่อนไปนึงสามที
เฮ้ยเอาเฮ้ย
เอาไปสามสิบนาทีรอก่อนรอก่อน
มึงเฮ้ยมึงเอาเร็วจังวะ
โอ้
โอ้ไอเจมส์
โอ้เย่เย่โอ้เย่
ไอเจมส์แบ่งกูบ้าง
ขี้บ่นเนี่ยไม่น่ารักเลยไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยเอกก็ฮู้ฮู้ฮู้อย่างเดียว เถียงทำไม
เป็นที่อะไรคุยกับหมา เยี่ยหัวสั้นบอสวัสดีวัยรุ่นสักกะตวยและเด็กสังกะตวยทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซีเกมนะครับผมถามว่าวันนี้ทำไมพี่ถึงมาถือเปิดกล้องแบบนี้แต่งตัวรูปหล่อแบบนี้วันนี้ เฮ้ยเบาๆดิ shut the fuck up
เฮ้ยแปลว่าอะไรวะ
เฮ้ยไม่รู้เหมือนกันกูพูดไปงั้น
อ๋อ จริงเหรอ
คือวันนี้นะครับผมเราจะมารักหลับน้องจินตลานะครับผมโดยรักรอบเข้าบ้านพี่การินหนึ่งสี่หนึ่ง นั่นเองนะผมเพื่อมาจิกน้องจินตลาไปปู้ยี่ปู้ยำนะผมแล้ววันนี้จะเกิดเรื่องฮาๆอะไรขึ้นติดตามรับชมได้เลยก็ ทางสะดวก
ทางสะดวกเขาแพนโจร <laughs> นี่แหละที่กูจะเอาไป <laughs> อีตึง
เฮ้ยไอ้สัตว์
ฮะ
อีกอันนึง
อ๋อ
โอ้ยเฮีย
อะไรอ่ะ
เปิดมาหล่อนเลยสัตว์
เออยี่มิก
โอ
เป็นใครก็ตกใจเน้อะที่นั่งอย่างเงี้ยคนเดียวโอ้จินตลา
น้องจินตลานะฮะไอ้เฮียอย่าง อืม
เหงาไหมครับเหงาไหม
เฮ้ยเอาไอ้เฮียเขาจับมือทักทายอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคจับมือแล้ว คิดถึงเหมือนเดิมแหละอย่าอย่าอย่าแข็งอย่าแข็งรู้ไม่ได้มานานอย่าแข็งอย่าทำแบบเล่นเออเล่นตัวกูต้องกูให้มันตั้งห้าร้อยก่อนไหมถึงจะขยับตัวคุยกูว่างั้นเถอะ
เฮ้ย
อ๋อไม่ร้องครับไม่ร้องอืมพี่คิดถึงอยู่
ไปวันนี้พาน้องจินตลาไปเดทกันดีกว่านะครับทุกคน
เอ้ยมึงคุยกับมันดิจินตลามันสับผมยังวะ
คุยท่าไหนวะเฮียคุยท่านี้
ฮะ เอ้ยเฮ้ยคุยดีเห็นน้องเขาเจ็บ
ปกติกูก็ใช้กันประจำอยู่แล้ว
อืม
ไปโอเคนะครับไอ้เจม
น้องจินตลาทำ
มึงนี่หาเรื่องหาราวจริงเลยเนาะไอ้เฮียเอา ไอ้เฮียหล่นหมดไอ้สัตว์
เอ้ยเขาจะจำกูจำได้ว่าเราก็ขายไปแล้วนะ
มึงเก็บด้วยมึงเก็บด้วยไอ้สัตว์ เฮียของครั้งที่แล้วของเขาไปขายไม่ได้ใช้ใช้คืนเลยนี่เฮียนี่ปกติตัวละสองพันนั่นแหละแต่ว่าผมปล่อยให้ป๋าแบบถูกๆไปเลยแล้วกัน
อืมสองร้อย
เอา ไม่สองแล้วถูกไป
พาไปเดท โอ้โหเฮียพาไปเดทเอส หนักชิบหาย คินนี่ใครนะตอนนี้ใครเนี่ย
ชินใช่แม่ใหม่ไหมเนี่ย
อะ อันนี้แม่แม่ใหม่ไหมนะคิน
อ๋อไม่ดี
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวพี่เอาไปจัดการให้
เดี๋ยวพี่จัดการเอง
ไป
โอ้ยจินตลา เลยนั่งดีๆขาวาง
อ่าลองคอมดู
เออ
เย
อย่าหาหล่นนะลูกเออ
้ พาน้องจินตหราไปกินข้าวก่อนดีกว่า
ครับ
ครับผมเดี๋ยวมาอีกรอบ
พาพาน้องไปกินข้าวครับ พาน้องไปกินครับ ครับผมก็ถึงร้านอาหารแล้วนะครับน้องจินตหราก็หิวข้าวแล้วเดี๋ยวพาน้องไปกินข้าวกันดีกว่าเนาะไปลูกไปลงลงลงน้องน้องสาวน้อง เราหิวข้าวก็เลยพาไปกิน ลง
จะได้แดกไม่ได้เหี้ยอะไรนะ
เขาจะให้เราเข้าร้านเขาเนี่ย
เข้าได้เข้าได้เข้าได้ไปหาก็หมด
โทษครับ
ไปไปหาโต๊ะหาโต๊ะ
นั่งไงดีวะนั่งนู่นดีกว่าไป
เอาตรงนู้นก็ได้ตรงนู้นก็ได้
เออ โทษครับโทษครับ โอ้
มึงอะไรลำบากหน่อยเฮีย
เออ
เอาเอาให้น้องนั่งโต๊ะก่อนเฮีย
เออเอา โห ร้อนร้อน รักรักเหมือนเดิมเลยแหม ไม่กินเผ็ดเหรอ อะไรนะไม่กินเผ็ดลองกินก่อนลูกไข่ดาว อ้ามก่อนอ้าม อ้ามไม่กินอ่ะเรื่องมากไม่กินกูกินนะอ่ะ ป้อนให้ก็ไม่เอามันดื้อจังวะเฮ้ย หรือว่าเมมไม่มาวะ ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วนะผมแต่ว่าน้องจินตหราไม่กินข้าวเลยเหมือนน้องอาจจะอายนะคนมันเยอะนะครับน้องบอกอึดอัดแต่พาน้องไปสระผมดีกว่าไป ไปหนูไปโทษนะคะ โอ้ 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 จะกี่จริงๆกว่าทีไอ้เชี่ยเอ้ยทางไหนเนี่ย น้องครับน้อง จินตหราจินตหรา พาน้องมาเสริมสวยวันนี้พาเดทเอาเปล่าใหม่วันนี้โอ้
พาน้องมาเดทครับ
อืม ทำไม่ดีทำไม่ดี
เอาพามาเดทพาพามาเดทครับพามาเดท
เออ
พามาเดท
แหมมาเดี๋ยววันเดียวมีแฟนคลับซะแล้วดูดิ
เออ
เหมือนนะ แต่มาดูแข็งๆหน่อยนะ
เออเออเออ ลองลองข้างล่างไหมพี่
อู้ เฮียแล้วกี่โลเนี่ยไปเลยไปโอ้ย โอ้ย น้องครับน้องน้องพามาเดทอะพามาเดท ไม่ต้องใจฮะน้องพามาเดทครับผม
เอ้ยดูดูเสื้อให้น้องเลยป่ะ
สักตัวหน่อยวะตัวไหนเลือกเสื้อสักตัวหน่อยเว้ย มีเก้าอี้ให้น้องนั่งไหมฮะ
ได้ได้ได้
โอ้
เป็นไงครับเหมาะเหมาะสมกันดีไหมครับ
น้อง
ไหน
น้องเห็นไหมเนี่ยน้องเส้นยึด
เส้นยืด
อ๋อเส้นเยอะต้องพาไปนวดหน่อยไม่ผมว่า
เส้นยืด
น้องเขินน้องไม่นี่เลยอ่ะน้องไม่
ไม่คุยไม่จาเลย
พูดไม่จาไม่อะไรทั้งสิ้น
เออ
ไหนคุยกับแม่ค้าเขาหน่อยเร็ว
หิวไหมถามน้องดิ
เดี๋ยวเพิ่งพาไปกินข้าว
เดี๋ยวพาไปกินข้าว
เออแล้วไม่กินด้วยไม่ยอมกินด้วย
ใช่พาไปกิน ไม่ยอมกินนะพาไปกินแล้วจะซื้อผมได้ไงอ่ะ
เอาใส่ยังไงแล้วเนี่ย
ไหนชิบหายเกมสอดมือเกมช่วยโอ้โหแฟนมึงนะเนี่ย
เอา โอ้ เอาเบาใหม่วะเนี่ย
ตอนนี้เราแต่งตัวให้น้องจินตลาเรียบที่เรียบร้อย
เฮ้ยมา
ดูเหมือนเบาเนาะ
โอ้
โอ้หนักมากร้อยโล
จริง น้อง เฮ้ยน้องแฟนพี่น่ารักปะ แฟนพี่น่ารักปะ คุยคุยคุยได้คุยได้เดี๋ยววางน้องก่อนวางน้องก่อนอย่ากรี๊ดอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
ว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา
เฮ้ย
อย่านะอย่านะ
โอ้ย ขอ ลาด้วยครับพามาเดทครับผมพามาเดทฮะ ถักเปียไหมครับ ถักเปียน้องเนี่ยครับ ถักได้ใช่ไหม โอเค ไม่ แม่หนูให้เดทแล้วลูกเอ้ย
ภารกิจเราต้องสำเร็จ
เออ โอ้ย
ก็เหมือนไม่ใช่แฟนอะเหมือนเป็นเป็นพ่อ
นายดีนะพี่ก็ทำผมไม่ดื้อนะ
อ่า
ดูมันติดผมน้องอ่ะเพื่อน ไม่เจ็บใช่ไหมลูกไม่เจ็บหรอกนะพี่เขาทำไม่แรงหรอก
อืม
อย่าพูดคุยดิคุยดิ
เดี๋ยวตอนนี้เรานั่งเฝ้าน้องจินตลานะครับคือเป็นคนเป็นคู่อะผัวเมียกันนะเขาก็จะแบบพากันมาทำผมทำแต่งหน้าแต่งเล็บแต่งตากันอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ต้องรอ เพราะน้องน่ารักมาก
มือเป็นไรอะ
เดี๋ยวเสร็จภารกิจนี้เราจะกลับบ้านไปนะครับผมแล้วก็ทำสิ่งที่ผู้ชายกับผู้หญิงเขาทำกันเดี๋ยวเกมมันจะทำให้ดู
อาบน้ำ
นะอ่ะใช่
ใช่ครับพาน้องมาเดทครับผม <laughs> พาน้องมาเดทพาน้องมาเดท
นี่ก็บอกเออผมก็สวยดีเนาะตาก็ค่อยจะดีด้วยไง
<laughs> คือมองไกลๆไงมองไกลๆผ่านกระจกนี่
ตายแล้วตา
โอ้โห เป็นไงบ้างครับแฟนคุณ
เปลี่ยนชื่อใหม่เถอะ
ชื่อ
คือแรกๆคือปล่อยผมเนี่ยอาจจะแบบเหมือนแบบพวกต่างชาติแบบว่าต่างชาติหน่อย อันนี้เริ่มแบบทางจีนญี่ปุ่นแล้ว
ชื่อว่า
บุญเพิ่ม
คุณว่าพี่อะไรเพื่อ
มอง เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น หากเธอสวยแจ่มดังจันเพ็ญฉันแทบช็อกตายเพราะใจเต้น
เอ้า
เอ้า
นอนทำเหี้ยอะไรตรงนี้อ่ะ
อะไร ก็ดูรูปลักษณ์น้องเขาไงดูน้องสวยดีอะไรอย่างงี้
โอ้ยเกินไปเนี่ยมุมโอ้โหชัดเลยไอ้เหี้ย
ไม่ไม่เกิน
นี่แพงกว่าเลี้ยงลูกอีกเนี่ยตัว
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณคร
ขัอบคุณเขาก่อนดิขอบคุณเขา
บ
น้อง สวยปะ สวยสวยไหม จินตลาจินตลา มีชื่อนะถ่ายรูปปะถ่ายรูปปะมองกล้องดิ
ไปไปไป แม่ไปที่ไหนมีแต่คนมองจริงว่ะว่ะว่ะ ไม่นะ
ไอ้เหี้ย กูเพิ่งว่าคุณเดชเอง จินตลาลูกพ่อ จินตลา กูเพิ่งเสียไปแล้วห้าสิบบาทเองที่มาหายเออขอหลุดเธอแล้ว กลับนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายนะเด้อบ๊ายบายเขาหน่อยบ๊ายบายกลับแล้วครับไปเที่ยว โอ้ยหนักชิบหายครับผมสำหรับวันนี้ก็ได้พาน้องอ่าจินตลาเนี่ยไปทำภารกิจมาสำเร็จแล้วนะครับก็ฝากติดตามต่อไปนะครับว่าจินตลาจะตกเป็นของใครกันแต่วันนี้จะเป็นของพี่ มือนี่ เองจะเป็นของข่อย <laughs> บักกินตลา <laughs> ถอยดิมึงอ่ะเอาไปก่อนเอาไปก่อนเอ้ยหนูเอาไปก่อนลูกไปไปพี่ขอทำภารกิจแบบไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยอะไร
เอาไอ้เสียไปก่อนเพื่อนขอขอไปนี่สามทีเอาไปสามสิบนาทีรอก่อนรอก่อนไป
เฮ้ยเอา เฮ้ย มึงเฮ้ยมึงเอาเร็วจังวะ
เดี๋ยวไปดิมา โอ้โอ้โอ้
ไอเกม
โอ้เย่เย่โอ้เย่
ไอเกมแบ่งกูบ้าง
อันว่าเรื่องหีนั้นมันมีหลายอย่างบางคนหีบางบางคนหีนาบางคนหีติด